เอาลุดซ้ำโอยกราบสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิร์สุขุสุคนบวัวชนประเทศกวาต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบาบุญมาตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ัวนีีก็เข้ามาทั้ง บ้านแน่นอนจริงๆน้องแต่ว่าทังทีมงานปอตาเพิ่นอ่าเทคันเรียบร้อยเพิ่นกลับเข้าไปพุ่นน่บ้านเอ้ยเพิ่นเนาะม่องอ่าอยู่ม่องเซาครับบนรถมานี่เพิ่นเห็นทั้งอ่าน้องหมูาสาวหมู่เนาะที่ว่าเลี้ยงลูกเดียวน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็วนรถานี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเนาะอันน่ะดินตอตนหญ้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่นี่ซ้ํามาเพ่เพิ่นโกโกอยู่พี่น้องเนาะ cho này. À, anh nằm nhóm nằm nhóm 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 đi nhóm đi, nhóm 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 cho nhóm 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 มืัอนี้มาเก็บไม้เก็บตอกโอ้เนาะโอ้ดินเพิ่นอันนี้เฮ้ยหอนสายหอนสานี่น่ะฮะพุ่นบ่อันนั้นลักนั่นบ่็ชุดเลยโอ้กว่างอยู่ได้หนินอจับลักนั่นบ่อืมอันนั้นเนี่ยชุดชุดหัวขุนบ่อประมาณปุ๊บชุดชุดหัวเลยโอ้กว่างอยู่ได้หนินอ อ๋อพี่เดกอันนี้ปลามันเด้พี่น้องเลยบัานนี้ผ่อนมันแล้หรือก่วงเนาะก่วงขนาดเลยพี่น้องเลยมาเต้มาเต้เศร้าบ่ตั้งมาเก็บอันนี้นี่บ่ฮะมายุ่งหน้ามึงเป็นได้ไหนแล้วเนาะโอ้บึงรู้อ่ะคืออันไรเห็ดจุ่มปุยแท้นี่ตงโมมายุ่งมึงรู้อ่ะเป็นได้ไหนนี่นะ เจ้าเจ้านี่ว่าเอาพันางให้นะอ๋อฮะผู้ดูวันธาตุเลยอ๋อปู้ยูวันธาตุโูบริเวณเจ้านี่บอคนเจ้าอ๋อเด็ดตอนนี้พันธะไงเพื่อนเนาะมันเป็นดินแพนั่นน่ะจักบอผู้สาวนี้ครับเอรมาแล้วถ้าลืมซื่ออะไรจ้าของเพิ่นบออือโอ้เฮงเนาะ โอ้โอ้น้องเลยมีน้ำเรียบร้อยโอ้โอ้เพื่อนมอเตอร์ไซค์หม่นี่เนาะเพิ่นเห็นอันว่าแบบอันนี้จุ่มปรีนี่แบบว่าอัดไวปฉนี้เลยเนาะเหมือนเพื่เตี๋ยไปเลยทางตะวันนี่จ้มาหย่วมให้มันใสอ่าอเนาะอ๋อดูประเดี๋พี่น้องเลยว่า ที่ดินตอนหย่าเพิ่งอยู่ทางนี้เนาะว่าบ,บุญกับวนรถมาลองเบิรงเนาะมาเแบนเห็นเพื่อนข응งโก้ของโกอยอย้ยู่อ่าเก็บหักไม้่มมก็เลยเนาะเก็บหักไม้คือไปจูดให้มันเป็นสิ่งใหญ่มากเมื่อใดนี่นะฮะยังโม,มห้หูหรือวะ <c ười> อ๋อสิ่งใหญ่เมื่อไรสิเหรอเก็ดสิ่งใหญ่เป็นทางน้ำให้กอนน่อนเนาะอเป็น,นหวยแคร์แล้วบบดนี้ ปลูกอยู่ว่าพักหย่ากำมีพวามีแค่นี่ <Okay. S 1> ปลูกเป็นอยู่ว่า <Okay. S 1> เป็นเนาะไก่น้อยที่มันชื่อเรื่องตอนันตายเม<ง>ื่อไหร่ว่ายังโย่ขอกเมย์เป็นลูกเะยังน่ได้เข้าไปเบิ่งอเบื่อย้ฮะเอา,าตอนนี้บ้อยู่หันบ่ mm. ออกมาตะโดนนะ mm. ออกมาอยู่ไหนเด้หมู่บ้านปลุกกระทันเด้อ๋อมาอยู่พี่เพ mm. ราะว่นบ้เข้าหมู่บ้านกุ้กระทันกะจะโดนเลยเนาะบ้เข้าไปพี่น้อกไงนะ O nha, mà như phi ừ. là, don't bài. Dạy, don't lợp, bài. Dạy, cho tôi. O nha, vì phi là? Ồ, mà Hey, nhang, mama, bọn nha. Kìa, đôi, đôi. Kìa, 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 ทางนั้นจะเป็นเป็นของไพรตัวนั้นเนาะกำลังเจาะน้ำอยู่พี่น้องเนยทางนั้นก็ได้อ่าส่วนลายฮะบตอนี้เช้านี่ก็ของน้องเตี้ยเอาเออแสดงว่าอันน้ำนี่ต้องเป็นของน้องเตี้ยใช่นี่เนาะมูเมนบ่เอ้านี่มองฮะบออ๋ออ่าอ่า่าเหนว่าอย่างเรเป็นของน้องเตี้ยมันมูเมนบ่สนี่คืออ๋อนี่เนาะมันอยู่ระหว่างนี่เนาะ ว่างสองอันนี้เนาะอ๋อนี่เป็นอีกตอนนึงน,นี่เนาะด้วยด้วยมันเป็นอีกตอนนึงนะ,อ,ะอยู่นี่มันน่าจะเป็นสามตอนที่ตอนนี้นอะอ่ยนีเป็นเจาะแต่ว่าน,นี่เน,ะนเาะแกเรียบร้อยแน้วไหมไม่ได้ผืดบ่ะลองกันเฮ้ เอาลุ้นซ้ำโอ้ยไหนมันลืมบัดขาลุ้งบัดขื่ออันว่าสบายเนาะผมดึงขึ้นก็ฝืดอ้าต้องแห้งอยู่ได้นั่มแต่ว่าฝืดอ่ะอ้านัำมดีเตรียมคู่ใช่ปะอย่มๆนี่ฝืดซ้ำ าลูกว่ายน้ำใช่ชาอยู่ใช่ชาอยู่น้ำพายหน่ะอยู่น้ำหน่วงดีบอกอืออ๋อพี่น้องเลยเอาหาเก็บแล้วนะห่างไม่หักงต่อกันเนาะบบบนี้มาพบมาเจอเพื่อนอยู่ระหว่างโค้งมาพุ่งพี่น้องเลยปวดท้องมาบุญก็ได้เนาะผู้ลูกสาวมานำเมือนนี่พี่น้องเลยอ่าลูกสาวมานำ เนาะไปเลยโข่งมาตรงนี ừ, dogs with dogs with dogs. Do, ้เลยพี่น้องเอ้ยมาหาอาณาซื้อของซื้อต้นไม้เมื่อปลูกก่อนพี่น้องเอ้ยปลูกลูกเจ้าปลาหาน่ะด้อ๋อลูกเป็นไห้ได้พี่น้องเอ้ยกว่ากว่ากืออ้าตุ๊โอ้สายเจาะเถึงถลายได้ผลเจาะอยู่เดียวนี่เนาะอันของเจ้าหนึ่งทลายไหมเก้าพันเก้าพัน รวมมาทั้งน้ง่มทั้งเนาะนี่นนอะดูอ้าวอาวสัตว์ที่นี่มาบนกระดิ่งเดินทางแล้วบ,บาทเนาะพบเจอเป็นเนีย่ยหากต่เห็นที่ดินเป็นครัง้งแรกเนาะโอ้ยอยู่นี่เนาะเสานี่มานี่อันนี้เป็นของน้้งเตี้ยดิอืมของเตี้ยนี่กันเสานั่นให้เจะเสาลักเลนอันว่างฝั่งนี้ดิยอยู่โมงไหนนี่ มันมันไปยังไงไปทางนั้นบ่คือทางนี้โมเมนต์โมเมนต์เสานี่บ่ไปแบบนี้นี่บัดเสานี่คือเซิงนี่สิบ่คือซื้อนี่ทรงสิมีรักนี่อยู่นี่เบ่ทรงสิมีรักอยู่นี่แท้ยาวเลยบ่เงาหดพุ่นเลยบ่ได้ล้วกับบอลบอลพัาน้ำเลยโอ๊ยาวาหดพุ่นเลยอ่ะเสร็จ ບໍ່ແມ່ນຂອງນົກเตี้ยພະຊະບໍ່ແມ່ນບໍ່ບໍ່ແມ່ນຕິເອີອ້າອ້າອ້າຊັ້ນຫນ oi ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳມາໃນເອົາບໍ່ນີ້ອົອຕນົມແມາາອົາອົາສມກນໍມີຮືອຫຍ້ຍມຕົຕກຂົາມາບ ได้ยังกินมันฮะของปลาของปลาเด้กินของแซ่บเนี่ยของปลาเนาะเอาเดี๋ยวมาเอาน้ำส้มมาเป็นกินกับจะพี่น้องเลยจะขวดเนอะมาเป็นกับมาชื่องพี่น้องเนาะโดยโดยโดยมีแต่น้ำส้มเนาะอ่าพอดีวนมาชื่อพี่น้องบม่ได้อาณาตั้งใจมาเนาะมาแบบเห็นเป็นโก้โก้อยู่นี่เนี่ย เหอเห็นบ้ลูกสาวกันนะเบิ่งลุอ่ะเออเลยสบายดีแ้วลูกเยว่านป็นยูก็แพนั่นน่ะเป็นไห่ยังข่นั่ง้บองออเนลเออออโดยวดยเบิ่งหาเบึ่งขนมก่อนจะ่ายนั้องเบิ่องกันอยู่บุบบ มีอยู่มีแต่นมอ่ะนมมาร ồi ลูกเป็นไห้พี่น้องเลยไห้ของแม่เอ้ยไอ้หนูเออเอาเดี๋ยวสต๊อกไปก่อนพี่น้องเลยพอเบาไวเจ็บท้องแห้งมาห้องปึ๊บแล้วว่าพ่อ เอ้วงม่วงไอสวนเฮ็ดเต้นเนะฮะนงม่วงสาเงไอสวนนะอ่าเต๋อมื่อนี่มากก็พอบุญเลยพรกสาวมานำามืนอนี่เป็นอย่างมหาสีต้นไม้กอภัยเมื่อปุกพอด้กินนอมันเปิ่อเนาะอ้าต้มาพ่อสามูเพิ่นพี่น้องเนาะพวกท่งนังกะทางน้ำเนู่เป็นไดลูกฮปมฮึผก้หายกกวยยุลรกเพิ่นกะเนาะ à nhà người bưng luôn điều phải bưng thăng thì ngăn trái cho con phải đâu người à, <laughs> đến đây cứ phạt cường nó ôi anh à, đi biển thi đông tiệp phải đâu người <laughs> thì đông tiệp phần là hoạt một chút đẹp cho bà sầu nên cứ hòn nó như sầu này màu còn có được nhiêu ma được chưa sầu cái sừng như thế nào อ่าโอ๋พ so, oh, oh, ี uh, ่เพิ่นน่ะเอ้อเครื่องเป็นจังไงอ้ายบ่พักเที่ยงบ่ฮะน้ําบ่ทันน้ําบ่ทันแม่นอ๋อน้ํามันเพิ่นกมาใส่นี่บ่แม่นออยเท่าอ้ายเจาะนี่เจาะนี่บ่ใส่โยกให้แบบนี้9,500 9,500อ๋อรวมทั้งน้บ่หรือว่าบ่น้กทั้งหาทั้งหาอื sau phân nó ừ. rồi à, anh ấy anh ấy anh ấy cái miền ai bao anh ấy chắc cho một cho tầm đây tốt à, <laughs> à, đi nó à, nằm một thanh cái đây, đánh, đánh này đây chắc mét đây này sự hốc mét Ôi, nhưng mà ăn vào thò nhảy luôn trong nó yeah. đợi ừ. đợi đợi rồi à, à. นี่เจาะให้ไผอ้ายนี่น่ะอันนี้เจาะของทีมงานของบ่าวตสิโอ้สุอยอๆโอ้ทีเพิ่นน้อยเนาะเป็นเพิ่นซอยามีตินอืจังว่าเฮาก็บ่จักคือกันแต่ว่าดินทีมงานเพิ่นก็มีอยู่แถวนี้น่าสิติดกันยนนี่บ่น่าสิแม่นน่าสิแปลงนีกแปลงนั้นอื แปลงนี้นะเนาะโอ้โหมาบเสานี่คุณวาอยู่นะบอโอ้ดินทีมงานเป็นเป็นสิ่อไทีมงานอืมดย อันนี้อันนี้มานี้เนาะอันของน้องเตี้ยเนาะน้องเตี้ยตัวนี้ป่ะตัวนี้ลักตัวนี้นะสิมาใส่ลักตัวนี้ใส่พี่บ่แม่ลักคูนีลดิโอ้าางบนนเจะี่แต่ว่าแต่ว่าเจาะนี่เจาะไก่แดนเลยเนาะเจ้าเป็นว่าหัวมุมเลยถือคาเป็นเห็ดห้องน้ำทั้งนี้นี่ไ่เยราะแห้งไงเนาะกระบาดกันหมืนทั้งนั้นมันติดทางเนาะ ่หเห็ดหงหน้ามันก็ินได้ทั้งนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเห็ดจะไดยเปื่อหมักเปื่อหมักหมดบนนี่ฮะนะบ่สมมติว่าของเจ้านี่นะเป็นเห็ดหงน้าซนนี่นะอ่าบางเทีอมเนี้นะเป็นบโมฮดโซนนั้นเป็นยังเห็ดโซนนี่นะติดแดงเลยต,ตัวนี้บ่แมนแปลงตัวนี้คันเห็ดหงน้าต้องดูเห็ดทางน่ายเพราะว่าตัวนี้นะ่ะสิเป็นทางทางบอเนะ ตัวนี้น่าจะเป็นทางถต,ตามที่ตามที่เบิ่งในสายตานะเพราะว่าวขั้นเป็นดินแบบปลุกเพื่อนขึ้นสิปลุกอะไรมันแคบเ <c oughs> พราะว่ารากแดนแต่รากปูนตัวนี้ไปหารักวัวนะแ<อ>ล้วก็ตัวนั้นกับแต่รากรกปูนตัวนั้นไปหารักหัวน่าจะเป็นทางไปใส่ดินแปลงนั้นแปลงตัวขอดจอแล้วนะเลยเพราะว่าดินแปลงนี่น่าจะได้หันหน้าออกไปพี่อ๋อ บ่าว่าสมมุติส no. no. ิเราหัก hmm. ก no. no. uh ันเลยโบนั yeah. oh. oh. no. ่นเนาะก็ค huh. ah, ือเบิ่งตามสายตาฮะน้อยก็ขนาดสิบแปดแนวนั่นแต่ว่าตัวจริงแล้วจังสิบแปดได้กงน้อยอันอยู่ในสวรรค์นี่พระเจ้าน่ะโบ้เคยอยู่น้าทรายมัน้าทรายโอ้โบ้บด้วยบด้สายเดียวกันบ่กับไอ้น้อยบ้คนละทีมงานคนละทีมบ้าบ้านเดียวกันคนละทีมงานอ่าอันนั้นกันชวนไล่ทางเข้าทรายนานบริการทั้งเพื่อนไอ้น้อย นาะว่าในอนเจาะทั้งเพิ่นเรื่อยแล้วนะทีมงานสิเจาะทั้งอนน้อยนะอือไปกับ่าวตุ๊ซิเพิ่นกะให้ไปเจาะหลายหม่องอยู่เดี๋ยวอยู่นี่ก็ยังอีกประมาณ3หม่องนะนี่บ่เออโตัวนี้ก็เป็น4เจาะไปเลยเจาะหมดเลยอยงทีมงานเพิ่นนของดินเพิ่นสิอยู่โซนทางนั้นมัดินบ่าวตซินะอื เอาคุดซี่ไปทางนั้นก็ยังยังบ่ทันได้เจาะก็น่าสิเจาะพร้อมกันนี่ล่ะอืมโดยเอามาถามเพิ่นพี่น้องเนาะเห็นจักเพิ่นเงียบๆคือเจาะบ้มอยู่แล้วว่ามอดีว่าอันอันยังคือคนาจไปับกับบยาวบ่จ้ะยบยาวน้องเฮาเพราะว่าเคยค่อยก็เคยไปจน้ํามันไอ้น้อยน่ะอ๋อแต่ก่อนน่ะไปน้ําไอ้น้อยเนาะแม่นอื นัยมเนาะเพื่อน้่มาถามว่านํามาต่อเนื่งนี่ก uh ็วยู่หนอยเนาะเป็นจักรรถไทยว่านี่นะโคนีก็เกลียแท่นีขาดต่อปมัดเนาะแต่งเนานี่นะขนาดแต่งเนียนี่ถามาแต่งก็ทำได้ Ừ. Tên chỉ đầm đó à. Rồi rồi Áo áo sẵn đó Má thả mừng chưa nó đó nó đó Rồi không có một cặp chè này chứ ạ à. Thả năm Thì nó về Á Đi hà lúc cần Thì nó về Lúc kịp phủ Á Á nó về mua cả phải tiền sụt bạn này คือให้กูคุท่องมันมันจะท่องปุ้งอีกบ่ฮะกินลายบ่ <laughs> เ, <laughs> เก็บต่อสาให้แล้วบ่ลูกนะเ,เ,เปลาปลา,ปา,ปาไปหาลูกกันเงาเลยเนาะอ้หจอดย่างอยู่วันไนะ <c ười> ไปได้ไบ่ได้แล้ว <c ười> เห็นแล้วมอดเครื่องก็นเลยไปถทำแล้วฐาน้ำ <laughs> <c ười> แล้วถ้าน้ําเอ่อมานี่นะโค้งมางนี่ข่อยเจ็บท้องนะข่อยได้โค้งมางนี่เห็นเพิ่นแม่นเห็นเพิ่นโกโกอยู่บ่ได้ฮู้อ่าบ่บ่ฮู้กันว่าที่เพิ่นอยู่นี่จะบ่ฮู้ว่าว่าเจ้าก็มาว่าเจ้าก็มาซื้อบ่อ่อไสจ่อให้น่ะ้กันด้อือ บอาอยมาไอันอยู่บอพี่เนไหนไหนลอ่าอันนั้นจากนั้นเป็นว่าของตู้อทรงตู้ชิดปะอ๋อของตู้ชิดไปไปทางไซเดี๋วดินพ่นเน่เนาะเป็นดินลายไนดินบ่ตัวนั้นโอ้เมนหไดเลยะ เน้ยตัวนี้ของน้องเตี้ยเออเหม่อนวัสดีตัวนั้นของน้องเตี้ยตัวนี้ของน้องมูว้าตัวเล็กตัวนั้นอ่ะแม่นของน้ำวผู้แม่นเบิดผู้นั่นก็แม่นเบิด์ตอมของอมพัวเนาะเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะทางน้ำไปว้าใช่ไหมว่าก่อยกับมูหงันได้ยินแต่เพิ่์นว่าโอทางของน้องมูนเลี้วเล้ยวเนาะแเลี้ยวใน้รนี่เพิ่์นว่าถามไอ้นี่เราว่าเพิ่์นเจาะแต่คืนนี่เจ้าเดียวกันว้าโอ้คนเดเจ้าะคนเดีเจาจะเฮากับบังหว่าอ่า เจาะตอนไหนดิแม่นบ่ฮู้แลนี่น่ะตอนว่าตอนตอนมาซื้อที่น่จะมาบ่มาก็ชมกน้กมาซื้อให้เพิ่นน่ะค่อยคิดว่าผู้ใดอยู่นอกผู้ใดนี่น่ะที่นะบ่บ่กนี่้นี่ต่อกันนี่เอัรนีนะของน้องเตี้ยเนาะแม่นกลางนี่ของน้องเตี้ยตัวกลางนี่ความยาวเท่าไนี่ความยาว30 34บ่มันเพิ่มออกไปอีกบ่มันมีแบบว่าเป็ดปลายมันเก้าเมนี่บ่กเพิ่นก เลยไหลยให้เลยดีได้แบบนี้เนาะแต่ว่าทั้งข้างหน้านี่จำเก้าสิบซี่มอันชิมหาบ่เบอร์มสิบซี่ไปไปเนี่ยเกือบชิมหันชิมหานะแต่ว่าตัวนั้นมันมันพอดีกระเทินคืออันเนี่ยก็เลยยวนให้เลยแต่ว่าแต่ว่าทั้งนั้นเนี่ยยังชีเป็นทางเลยเนาะคือทางนั่นน่ะบาน่ะน้องมูยืนเนี่ยเป็นเป็นทางนั่นน่ะทางทีอันนี้แร็คลแอนติวาร์แร็ดนน่ยคือเห็นว่าแร็คลแร็คไม่เนี่ย เลยจักไปอันพวกพ้่นก็เป็นทางอือมันคือแดดในพุ่งแต่อันที่เพิ่นพังหันเลยเนาะอ่าอ่าเ้ื่องเล็กต่อบรรเลยว่าจีไปทั้งในเพื่อนคุณเน่อือยังไปยามเหมือนกันว่าจีมาหาทั้งทีมงานพอตาเพื่นรถเรียเรียบร้อยแล้วลอะไรอไวเนาะไวเได้กลับไปเลยยังเพิ่นว่าผู้ไปนั่งเพื่อนในเพื่อนพุณโอ้นะถามทั้งอันอัน พอจิตเถอะก็เลยวนมาพี่เลยเจ็บท้องพอดีนะมาพี่เลยมาเห็นเห็นผนโก่งๆอยู่อ่าหัวทองปุ่งเละๆอยู่นะเจ้ารู้ว่าเฉยาเพิ่นอยู่นี่บ่อเลยคิดว่าอยู่พุ่นไหนคิดว่าอยู่ทั้งหน้าพุ่นไหนไม่ได้คิดว่าอยู่นี่มาปิดจอบให้เพิ่นเมื่อน่ะเราปิดแต่พอดีเลยเดือดจังตอนทุ่ท่าได้อยู่เบิดแล้ววันนี้เนาะเบิดอลไรเบิ้ดกันโดยโดยเบิดแล้วบ่มีแล้วบ่มีแล้วอันนี้ขัเพิ่นกระชิบุกเบิกอีกวะนี่ เดนทั้งในไอโซคนว่านบุกเบิกต่ออยู่คนกำลังนัินนั่นอยู่กำลังจรจาแมนนบุกเบิกไปพูนละนี่อันนี้เลยอันนี้ย่านโนั่นมันเป็นทีของเขามาบุกเบิกได้นี่ก็แปนมาเลยได้เนาะได้เนาะี่งเนาะไปบิดดอนเลโอ้ค่ะนนี้กานได้วิดนีเนาพ่วงได้พ่วงดีโอุ้บุกเบิกบุกเบิกวันนี้เมันชี เปนเลยนี่เนาะแม่นมันสิแปลแม่นคักเลยคักๆๆนเยอ่ะน้ํามาได้นถาน้ําก็อ่าก็ได้ไปย่างไปถามเนาะค่อยคิดว่าอันเพิ่นเจาะให้น้องหมูหั่นได้นันน่ะบ่พี่ของน้องหมูโอ้อ่านึกว่าเพิ่นลเจาะให้น้องหมูบ่เออมาหยมน้ําก็ได้เก็บนะถาน้องหมูกินนี่ว่าหมูไปยังเพิ่นเจน้ําพ่นอ่าแล้วยังคิดว่ายังบ่แล้ว กินกัเลยกิน่รยังมาแล้วแท้จริงเนี่ยของร้านหลาแล้วแล้วเจาะคืนนี่ตามมันอะไรยินไอเป็นว่ากินนี่เจาะกลางคืนเลยจัดไรอานีนอะมาข่มาว่านคือเมื่อไหร่ข่อไขมาเมื่อไหร่ยงไ่ได้มีเนี่ยบอกม่นกับจีเจาะก็บเจาะคืนนี่เหมือนบอคืนนี่ตามมันอะอเปาว่าเนาะว่าข่อยมาเมื่อนั้นยังบยังบม่ได้มีอยู่กับหุูกับมาทั้งในโดยหมูเลย ยังบ่ทันได้เข้าไปถามน้องมูอยู่นี่เดี๋ยวข่อยบ่ได้ถามเลยล้วข่อยเนาะอ่าเจ้าก็บ่ถามเรา่บ่มาทางไหนอยู่บ่อยู่อยู่ก็ยังพ่เห็นโอ้ยังมาซีนี่บ่อ่าเออป้าป้าจะ่อยก็ย่างไปหาลูกสาวอยู่พุ่นแหละเนาะจอดโทมนี่บ่เลยมาหาซื้อต้นพงต้นไผ่ปลูกก่อนพอได้กินนอมันอ่าสิไปหาเแล้วก็เมื่อบ่บัดนี้ค่ๆพุ่นด้หาย่างหิมของเลย แมนมันบดอยู่ได้ไมผลนี่นืเหมนกันพี่น้องเหมมนเนาะนี่ด้ยไปเจ้าบัไมคอยบ่ไปไปไปนโดยไปพุ่นก่อนบนี้ปู่ไปพ่อพ่อกันทุ่คนแหละไปเาบ่คอนบ่ให้ลูเห็นบ่เพี้ยนดำขึ้นกันเลย โอ้แม่เบิ่งเขาแล้วก็ซึ้งเด้่งเฮอเลยน้องก็น้อยดิตัวอันน่ะจักายังอือเห็นหมดอกนเอาเนาะอยมันยังสิจึอันิเข้าบนี่หมดไตพี่น้องเอ้ยของันนสามูเพิ่นเนาะาป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางก่อนบดนี้เนาะโอ้อ่าโตเฮือน หลังนี้ก็ใกล้สิชมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่กี้ย่างเด้นี่อย่าจะง่ายๆก็โอดิโอโอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนอีกหลังนึงก็ยังเห็นตเล็กซี่ฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะยังันมีเพิ่มเติมนี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ล่ําลาก่อนเนาะสําหรับนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องย FC ทําติดตามนะครับชมพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะไปไปแล้วสบายดีเด้อเนาะไปๆลูกหลานไปไปแล้ว 嗯。Mm hmm.